สวัสดีค่ะวันนี้น้องนินนินจะมารีวิวไอติมค่ะ
ค่ะ เราอยู่ในช่องอะไรคะ
นินนายดัน
NinNai Channel ค่ะ
เราค่ะ
ตบมือค่ะ วันนี้น้องนินนินจะมารีวิวการทำไอติมโคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูกันเลย ฟิว
และ
<laughs> รถเข็นไปเร็วมากเลย
เรานี่ค่ะ
ค่ะ อันนี้เป็นไอติมโคน
เฮ้ย
เดี๋ยวเรามาแกะดูกันเลยนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวเรามาดูนะว่าข้างในมันมีอะไร อ้าวพอเปิดมาเราก็จะเจอแบบนี้นะคะ อันนี้คือคุณแม่เอาออกจากซองให้นินนินแล้วนะ ระวังก่อนนะ เดี๋ยวหก เราก็จะเริ่มทำกันเลยนะคะเพื่อนๆ นิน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 ค่อยๆทำทีละอันนะคะ นินนินบีบรสที่น้องนินชอบเลยค่ะ นินก็จะบีบรสแรกคือรสช็อกโกแลตนะคะ แล้วก็จะบีบลงไป
แม่ขอทำวินด้วยได้ไหม
ค่ะทำอะไรก็ทำเลยลูก
แม่ขอทำวินด้วยให้หน่อย
ใช่ค่ะทำเลยค่ะทำเลยค่ะ อันนี้นินนินก็กำลังทำการบีบใส่ลงไปในนี้นะคะทำสวยๆสิคะ
แม่ทำเป็นบอลให้หน่อยแม่ทำเป็นบอลให้หน่อย
ทำเลยค่ะทำเลย ทำเลยค่ะ บีบลงไปเลยลงไปเลยนี่ได้ค่ะความเราก็ทำเองเนาะว้าวนี่คือไอติมช็อกโกแลตค่ะนี่คือที่น้องนินทำนะ แล้วก็มีเม็ดนี่นี่ดีนี่ดี นี่ดีค่ะ นะ
เสร็จแล้ว
อ่ะเราใส่อันนี้เลยเม็ดอะไรนะ
เม็ดขน
เม็ดอะไรนะคะ
ขน
ไม่ใช่
เม็ดหมู
อะไรอ่ะใส่ได้เลยค่ะ
ไม่กินได้ไหม
ว้าวสวยจังเลยเดี๋ยวเขากินได้ค่ะ
ไม่ขายไม่กินได้ไหม
ต่อไปเราก็จะทำอันต่อไปกันเลยนะคะ
ขอเอาวางตรงนี้ได้ไหม
อันนี้เราก็ทำอันต่อไปได้เลยค่ะ
เอาตอนแรกเหมือนเดิม
ได้ค่ะนี่ทำเป็นช็อกโกแลตเหมือนเดิมใช่ไหมคะ
แต่ละ
บีบลงได้เลยค่ะ
หมุนทำเป็นเตียงเหมือนเดิมไม่เอาค่ะทำไมมันยืดได้อะ
ค่ะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่ตู้เย็น
ทำไมอ่ะ
มันก็เลยไม่แข็งตัว
อ๋อแล้ววันนี้หนูจะให้แม่ดูด้วยตู้เย็นวันนี้หนูไม่ไปโรงเรียน
ใช่พรุ่งนี้เป็นวันหยุดค่ะ
วันนี้เป็นวันหยุด
ค่ะ
เมื่อวานก็ไม่เป็นวันหยุด
ค่ะ
เด็ดแล้วค่ะ
เสร็จแล้วค่ะ ก็อันเลยเม็ด
ยังไม่หมดเลยอ่ะ
ไม่เป็นไรค่ะ เราทำอันต่อไปได้เลยกินก่อนเลย
ไม่หรอ กินเลยนะ
กินเลย เราใส่อะไรต่อคะ ว้าว สวยเลย อันนี้สวยเลยค่ะ
หนูขอหยิบ
แล้วเราก็จะทำอันต่อไปกันนะ
แม่นั่น ทำไมไม่รถเห็นเหรอ ไม่เหรอเห็นไม่ตัดนี่ แม่ขาอันเดียว
ต่อไปก็รสสตรอเบอรี่
อันดับอันนี้
ค่ะ
ทำไมมันโหดอ่ะ
วางไว้เลยค่ะ เดี๋ยวแม่ทำให้ นินทำเลยค่ะ
ขอเอา หน่อยนะ นะคะยังไม่เตะเลยค่ะหนุ่มจันขึ้นแล้วค่ะ
น้องนินินก็ทำการใส่รสสตรอเบอรี่ลงไปแล้วนะคะ
เสร็จแล้วค่ะ
ค่ะ
กินอะไรนะคะ
อ้าวทำไมใส่ไม่หมด อย่างนี้คุณลูกค้ามาโพนี่กับคุณลูกค้าหมีก็อดกินสิ อ้าว แม่ค้าทำไมแอบกินเนี่ย แม่ค้าเนี่ย โน่นพี่หมีกับพี่ม้ามองหน้าแล้วแพมแพม อ้าวทำร้ายลูกค้าอีกไม่ดีนะคะ การทำร้ายร่างกาย ใกล้เสร็จแล้วค่ะเร็วๆ น้องนินนินหกลูก
ไม่เป็นไรค่ะ เราไปดู
ต่อไปก็อันสุดท้ายจะเป็นรสนมนะคะเด็กๆ
รสนมช็อกโกแลต
ต่อไปก็จะเป็นรสนมนะคะเพื่อนๆ อันนี้นินก็จะบีบใส่เป็นรสนมนะคะ เห็นแล้วค่ะ เดี๋ยวก็ได้ค่ะ ตั้งใจทำดีค่อยๆบีบค่ะ ค่ะของแม่ค้านะคะค่ะแม่ค้าแอบกินอีกแล้วค่ะ นี่หน้าคนแอบกินนะคะ ลูกค้าก็ได้แต่มองหน้ากันไปนะคะ ลูกค้าก็มองหน้านะคะ
นี่นะคะเพื่อนๆที่เสร็จแล้วเนาะนี่ มีสีชมพู มีช็อกโกแลต มีนม แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะนินนินแม่ค้าเสิร์ฟค่ะ
ค่อยคนนี้กับคนนี้ค่ะ
ค่ะ
ให้คนนี้ตอนไหม
อ้ำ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  อ้ำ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 
หันหน้าค่ะ แม่ค้าจัดกินเลยนะ
ค่ะ ชิมเลย อร่อยไหม
เยี่ยมเยี่ยมอิวอิว
ไหนให้เพื่อนๆดูหน้ากล่องสิคะ เผื่อเพื่อนๆอยากไปซื้อหน้ากล่องค่ะ นี่นะ อันนี้นะคะ โอ้นินนินกินแบบอร่อยเลย
ถ้ากินของแม่ค้าแม่ค้าไปเลยแม่ค้ากินชมพูไหม หาบ้านคนนี้แล้ว
ค่ะนินนินบ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ อย่าลืมอะไรนะ
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
แล้วอย่าลืมกดติดตามช่อง
นิน
NinNai Channel กดกระดิ่งตรงไหนคะ นี่อ๋อ อย่าลืมกด Subscribe และกดกระดิ่งเพื่อเป็นการแจ้งเตือน ด้วยนะคะ บ๊ายบายค่ะ มองด้วยค่ะ ยิ้มหวาน